สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆนะครับมาชมต้นมอนสเตอร่าอัลโบ้นะครับ อันนี้นะครับเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับของที่สวนนะครับ ก็คือขุนให้ต้นใหญ่ๆนะครับ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ใบก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ ทีแรกว่าจะตัดตั้งแต่ได้ 3-4 ใบแรกๆนะครับ แต่ว่ากลัวมันไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยขุนให้ต้นมันแบบโตกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นกระถางเสริมนะครับ ก็คือเอาเจ้ากาบมะพร้าวสับนะครับ มา รองลำต้นนะครับ ให้รากเขาแทงเข้าไปข้างในแล้วก็ใส่ ปุ๋ยออสโมโคสนะครับอันนี้ เน้นกาบมะพร้าวนะครับ เน้นกาบมะพร้าวอันนี้ อยากให้ดูรากนะครับ นี่ รากเขา ใหญ่มากนะครับ ถือว่ากำลังสมบูรณ์นะครับอันนี้ต้นนี้ ลายสวยๆเลยนะครับ ใบนี้นะครับใบล่าสุดเกือบฮาร์ฟนะครับฮาร์ฟเลยแหละเนี่ยอันนี้ฮาร์ฟเลยนะครับ แต่ก็มีฝั่งนี้เป็นวากิวนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แต่ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับ เนื่องจากต้นยังเล็กอยู่นะครับ เอาไว้ถ้ามันต้นใหญ่ๆพร้อมขยายพันธุ์เดี๋ยวผมมาถ่าย วิธีขยายพันธุ์นะครับ วิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะครับ ก็ ตัดนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาแค่ยอดหรือว่าจะเอาเป็นใบเป็นวางข้อนะครับ อันนี้ก็ พามาชมความสวยนะครับ อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นอัลโบอะไร น่าจะเป็นเจแปนนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นอัลโบเจแปนนะครับ ฉีก สวยๆเลยนะครับนี่ ใบเขานะครับสำหรับไม้ ตระกูลพวกมอนนะครับนี่ ใบนะครับ ใบเขาจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนมอนเจแอนต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ยอดนะครับ ไม้ยอด ก็คือใบเขาจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนได้มาก็ใบใหญ่แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นไม้ยอดนะครับ ตัดสดมาชำเองที่บ้านนะครับ ตอนนั้นก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ไม้ขนาดนี้นะครับ ก็คือเขาจะได้ใบตอนไหนเนาะตัวนี้ครับ เขายังไม่ฟื้นนะครับ พอเขาเริ่มฟื้นตัวก็เริ่มใหญ่นะครับ นี่เริ่มกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับ ร่างเดิมประมาณนี้นะครับ ใหญ่ๆเท่ากระด้งเลยนะครับ ใหญ่กว่ากระด้งอีกนะครับอันนี้ นี่ ผมจะเลี้ยง <laughs> พวกอัลโบให้เท่านี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าอดใจไหวนะครับ แต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็คือโดนตัดก่อนนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนนี่ครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ มอนใจแอนนะครับ อันนี้มอนใจแอน อันนี้มอนอัลโบนะครับ ก็ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่แต่ก่อนนะครับล่างนี้ก็คือยังไม่ได้ใบฉีกนะครับ ก็เลย นี่ ประมาณนี้นะครับ เริ่มฉีกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบเลี้ยงเอาไว้ไม้จนโตแบบขนาดใหญ่ๆนะครับ ก็ เลี้ยงเอาไว้ลุ้นได้นะครับ พวก ไม้ตระกูลมอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รดน้ำนะครับ ผม ถ้าวัสดุปลูกเราเริ่มแห้ง ผมก็เริ่มที่จะลดแล้วนะครับ สังเกตเอานะครับ โดยรวมๆนะครับ โดยรวม วิธีการรดน้ำนะ วัสดุปลูกผมก็ใช้นี่แหละครับ เป็นกาบมะพร้าวสับ อาจจะมี ใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูผสมอยู่ด้วยนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ เน้นๆก็นี่นะครับ กาบมะพร้าวที่ผมแช่แล้วนะครับ แช่น้ำไว้ คืนนึงนะครับ แช่น้ำไว้คืนนึง หรือใครจะแช่หลายคืนก็ได้ครับ แต่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เปลี่ยนเอา น้ำที่มันเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ น้ำพวกสารเทนนินนะครับออกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เน้นกาบมะพร้าวสับนะครับ เพื่อ ให้วัสดุปลูกของเรานะครับ โปร่งโล่งนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็ เขาก็จะชอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พา มาเดินชมนะครับ มอนอัลโบ้เจแปนนะครับ ไม้ตระกูลมอนนะครับ สามารถ ใหญ่ได้เท่านี้เลยนะครับ ลองเอาไปขุนลุ้นๆเอานะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ